สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ทางช่องเสี่ยบี้OFFICIAL ครับ มื้อนี้ก็เป็นคลิปที่เสี่ยบี้อยากระบายครับ เพราะว่าเพิ่งเดินทางออกมาจากงานหนองหญ้าปล้องนะครับ บ้านหนองหญ้าปล้อง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เพิ่งเดินทางออกมาครับ ตอนนี้ก็แวะปั๊ม ปตท. ครับ แล้วก็เป็นปั๊มที่ว่าอยู่ใกล้บ้านนะครับ เลยมาจอดหิวข้าว และเป็นคลิปที่เสี่ยบี้ขับรถมาใช้ระยะ ความจริงระยะการเดินทางจากหนองหญ้าปล้องมานี่มันประมาณ 40 นาที แต่ว่าจับ GPS มาหนึ่งมันแค่ 30 นาที แต่เฮ็ดให้เสี่ยบี้ขับรถจากหนองหญ้าปล้องมาถึงนี่เนี่ย เลยอยากระบาย 1 ชั่วโมงเต็มๆ เลยครับ เพราะว่าหยัง เพิ่งจะได้ฟัง เพิ่งจะได้ฟังมาสเตอร์ก็ว่าได้ กับบทเพลงผาชะนะไดใจดำ เลยทำให้เสี่ยบี้ขับรถช้าลง แล้วก็ขับมาเรื่อยๆ แล้วก็ฟังหลายรอบพร้อม ก็เลยอยากมาระบาย อยากมารีแอคชั่น หรือว่าอยากมาสปอยเพลงนี้นะครับ ที่จะปล่อยซิงเกิลเร็วๆ นี้อยู่ในวันที่ 26 มีนานี้นะครับ ก็อยากมาสปอยเพลงนี้ เพราะว่าฟังมาหลายรอบนะครับ นับรอบแทบไม่ถ้วน แล้วก็ได้ส่งข้อความหาเพิ่น ว่าถ้าเพลงนี้บ่ดังให้มาเตะข่อยเลย ถ้าเพลงนี้บ่ดังก็สุดเท่านั้นแหละ และสิบอกว่าเพลงนี้ ผมว่าดังแน่นอนนะครับ และเป็นบทเพลงที่ศิลปินอย่างอ้ายกานต์ชัยนี่ สิกลับมาเปรี้ยงป้างแน่นอนบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง และก็อีกคนหนึ่งที่จะขาดไม่ได้เลย ดังแน่นอนเลย กับพระเอกตัน อรรถพล บ่อยากเชื่อว่าฝีไม้ลายมือหรือว่าการเขียนเพลง ได้ออกมาแบบสนุกสนาน ได้ออกมาแบบ ผาชะนะไดใจดำ เพลงนี้สิทำให้น้องตันนะครับ มีชื่อเสียงแน่นอน และเป็นเพลงที่แฟนคลับ FC สาวน้อยสิม่วนหน้าฮ้าน หรือว่าสิม่วนในเทศกาลสงกรานต์แน่นอน เพราะมันสิคล้ายๆ เพลง แนวดนตรีนะ แล้วก็จังหวะทำนอง แล้วก็เนื้อเพลง มันสิคล้ายๆ ภูยอดรวย ของบิวจิตรกับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ที่เป็นผู้แต่งเนี่ย หรือว่าบั้งไฟแสนจั่งซี้ บั้งไฟโก้จั่งซี้ ผมว่าบทเพลงนี้เป็นบทเพลงที่ ทำขึ้นมาได้ดีนะ ผมอยากให้พี่น้องได้ฟังคือผมอะ ฟังมาสเตอร์ผม ผมเปิดมาในรถนี่ บ่ต่ำกว่า 10 กว่ารอบอะ ฟังมาจนสุดทาง เปิดวนอยู่นั่นน่ะ จนมาฮอดปั๊มเลย มาจอด โอ้ เฮ็ดจั่งใดอยากสื่อสารถึงพี่น้อง อยากสื่อสารถึงแฟนคลับ FC อยากสื่อสารถึงแฟนคลับของอ้ายกรรชัย อยากสื่อสารถึงแฟนคลับพลังเงียบ ว่าบทเพลงนี้ครับ มันมีแต่ม่วนน่ะ อีหลี แล้วก็เป็นบทเพลงที่สามารถเอาขึ้นเต้ยบนเวทีสาวน้อยได้ ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ซ่าง แต่ผมบอกว่าบทเพลงนี้ดีที่สุด เท่าที่ผมฟังมานะ แล้วก็ผู้ใดอาจสิติติงอิหยังก็ซ่าง แต่ว่าผมว่าบทเพลงนี้คือที่หนึ่งในใจผมล่ะ อาจสิบ่ในใจท่านก็แล้วแต่ แต่ว่าถ้าผู้ใดว่ามัก หรือว่าผู้ใดชื่นชอบ ไม่ได้เกี่ยวกับคำว่าผู้แต่ง ไม่ได้เกี่ยวกับคำว่าศิลปินนะ ให้เกี่ยวกับบทเพลง ผมว่าเพลงนี้บ่ได้ว่าคิดว่าเจ้าของเชียร์เด้ บ่ได้คิดว่าเจ้าของอยู่ใกล้อ้ายกรรชัย บ่แม่นเด้ ให้คิดว่าบทเพลงนี้กับภูยอดรวย หรือบั้งไฟแสน หรือบั้งไฟโก้เนี่ย มันจะอยู่ในกลุ่มก้อนเดียวกัน และก็สามารถเอาไปเปิดแบบต่อกันได้อะ เป็นบทเพลงหรือทำนองคล้ายๆ กันนะ มื้อนี้แถวบ้านเสี่ยบี้ก็มีใหม่พัชรีเลย มื้อนี้ อยากให้แฟนคลับ FC รอคอย รอติดตาม กับบทเพลงซิงเกิลแรกเลยกับสังกัดค่ายสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดของอ้ายกรรชัย และก็เป็นผลงานแต่งของน้องตัน อรรถพล เป็นผลงานชิ้นแรกที่สู่สายตาแฟนคลับ FC สาวน้อย และผมบอกได้เลยว่า นี่แหละ จะเฮ็ดให้น้องตัน ให้มีคนฮู้จักมากขึ้น ให้มีคนฮู้จักฝีไม้ลายมือมากขึ้น ไม่ใช่แค่ศิลปินนักร้องเท่านั้น ยังสามารถเป็นผู้แต่งเพลงได้ด้วย และผมว่าบทเพลงนี้ ถ้าบอสได้ฟัง หรือทนายเอได้ฟัง ไม่แน่นะ น้องตันอาจจะได้เขียนเพลง มานำเสนอผู้บริหารของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่มเติมก็ได้ มันบ่แน่แม่นบ่ล่ะครับ เอา จั่งใดก็อย่าลืมอย่าพลาดแล้วกันครับพี่น้องครับ วันที่ 26 มีนานี้นะครับ เพิ่นสิปล่อยซิงเกิลนี้แล้ว ก็ฝากพี่น้องรอชมแชร์เชียร์แล้วกันครับ แล้วก็อย่าลืมอย่าพลาด ไลฟ์สดกลุ่มปิด มาเพิ่มแล้วนะครับ 3 วันเต็มๆ นะครับ ศิลปินรับเชิญไอ้แมนมณีวรรณนะครับ บนเวทีสาวน้อย ฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วครับ แล้วก็เห็นแฟนคลับติติงมาหลายนะครับ ในกลุ่มแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงว่าทำไมอีหล่าร้องเพลงเดิมๆ มาหลายวันหลายงวดแล้ว อันนี้เดี๋ยวเสี่ยบี้สิเอาไปฝาก เอาไปฝังผู้บริหารแล้วกันครับ เอาไปฝากครูปลอนะครับ ว่าเหมาะสมหรือยังที่จะเปลี่ยนเพลงให้น้องนะครับ เหมาะสมหรือยังใช่ที่จะปรับการโชว์ให้น้อง ฝากมากะสิฝากไปเป็นผู้ประสานต่อ ฝากมากะสิดำเนินการต่อ แต่อย่าลืมอย่าพลาด ถ้าพี่น้องสนับสนุน มันก็เป็นอีกหนึ่งแรงเชียร์แรงใจนะครับ ให้ผู้บริหารนำได้คิดผลงานด้านหน้าเวที ได้คิดผลงานแปลกใหม่นำเสนอด้านหน้าเวทีละ ถ้าแฟนคลับ FC เข้ากลุ่มปิดหลายๆ มันก็สิมียอดค่าใช้จ่าย ทั้งค่าจ้างไลฟ์สด ทั้งค่าบริหารวง ค่านู่นนี่นั่น ในการทำโชว์นะครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องแล้วกันครับ ถ้าอยากให้ปรับแก้ตรงไหนก็แค่เพียงแค่บอกนะครับ เพียงแค่คุยกันมานะครับ เสี่ยบี้ถ้าประสานได้ก็สิประสาน ถ้ามีหยังบอกกล่าวข้อปรับปรุงแก้ไขก็สิบอก ติเพื่อก่อครับ ไม่ได้ติเพื่อทำลาย ติมาเราน้อมรับนะครับ ติมาเพื่อไปพัฒนา เสี่ยบี้ก็สิประสานให้ แล้วก็อันใดที่คิดว่ามันด้อยสำหรับวง เราก็อยากจะแนะนำวงให้เปรี้ยงป้าง แนะนำวงให้พัฒนามาเพื่อแฟนคลับ FC สู่สายตาแฟนคลับ FC คลิปนี้เสี่ยบี้ขอระบายถึงแฟนคลับ FC หน่อยนะครับ ก็ฝากเบิ่งแยงนะครับ ช่องเล็กๆ ช่องน้อยๆ นำเด้อ ฝากเบิ่งแยงช่องเสี่ยบี้ครับ มุ่งสู่ 200,000 ซับสไครบ์ครับ 100,000 แตกแล้ว ต่อไปก็มุ่งสู่ 200,000 ซับสไครบ์ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกยอดกดซับสไครบ์ ขอบคุณจากหัวใจนะครับ ที่มอบให้ช่องเสี่ยบี้ OFFICIAL ผู้ใดยังบ่ทันได้กดติดตาม ฝากกดติดตามเด้อ ฝากกดติดตาม ฝากกดซับสไครบ์ครับ เสี่ยบี้สิมีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอแฟนคลับ FC นะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็สุดท้ายท้ายคลิป ขออำนวยอวยพรอวยชัยให้แฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ทุกคนทุกท่านแล้วกันครับ คลิปนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ รอบดึกๆ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ